เพราลงไปใส่เลยนะครับ เป็นอันว่าเสร็จ เดี๋ยวก็จะมาตัก รับประทานกันได้เลยครับ ใส่ใบกะเพราลงไปเลยครับ คนนะครับ ผัดเผ็ดไก่บ้านเนาะ วันนี้ก็ทำกินกันแบบง่ายๆอยู่เช่นเคยเนาะ เสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วสวัสดีครับ วันนี้เจอกับลุงนันอีกเช่นเคยครับ วันนี้มีเมนูใหม่ๆอีกแล้ว วันนี้จะมาผัดเผ็ดไก่บ้านให้บรรดา FC ได้รับชมกันนะครับ นี่ฮะไก่บ้านนะฮะ ตัวใหญ่ๆ วันนี้จะผัดเผ็ดอย่างเดียวเลยครับเดี๋ยวจะไปทำไปสับเป็นชิ้นก่อนนะครับ ครับน้ำมันร้อนแล้วลุงนันก็จะนำ พริกแกงฮะตำเองลงไปผัดเลยนะครับ ผัดพริกแกงให้หอมก่อน วันนี้นำพริกแกงลงไปผัดก่อนนะครับ ให้หอม แล้วเราก็จะนำไก่ลงไปใส่เลยนะครับ เอาละครับตอนนี้พริกแกงก็หอมผัดหอมไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะนั่นก็จะนำไก่บ้านลงไปใส่เลยเนาะผัดอีก เช่นเคยครับ ผัดเผ็ดไก่บ้านวันนี้ ทิ้งไว้พักครับ เดี๋ยว นะครับ เนื้อไก่ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ คุณนันก็จะนำพริกอ่อนใส่ลงไปเลยนะครับ ใบมะกรูดโรยเลยนะครับ เป็น ขีดเป็นใบไปเลยใส่ไปเลยครับใบมะกรูด ช้อนพริก อ่อนใส่ไป ครับพริกนะฮะใส่ไปเลย ยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อยครับ คนเนาะ คนให้ที่ เอาละครับตอนนี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะนำใบกะเพราลงไปใส่เลยนะครับ เป็นนั้นก็เสร็จเดี๋ยวก็จะมาตัก รับประทานกันได้เลยครับ ใส่ใบกะเพราลงไปเลยครับ คนนะครับ ผัดเผ็ดไก่บ้านเนาะ วันนี้ก็ทำกินกันแบบง่ายๆอยู่เช่นเคยเนาะ เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปตักรับทานกันเลยนะครับ เอามารับทานกันได้เลยนะครับวันนี้แกงไก่บ้านเนาะมารับทานกันเลยนะครับกินกันง่ายๆครับสไตล์ลุงนันนะครับ มาเลยครับมารับทานกันเลยครับวันนี้มากินไก่ผัดเผ็ดไก่บ้านครับพร้อมกับข้าวสวยๆข้าวร้อนๆเนาะ FC มารับชมมารับทานกันเลยครับ FC ขั้นแรกก่อนลอง กินไก่ก่อนเนาะ ผัดเผ็ดไก่บ้านนี่ ข้าวร้อนๆ FC สุดยอดครับ สุดยอดครับอร่อยจริงๆครับอร่อยสุดๆนะ วันนี้ อร่อยมากเลยครับแกงผัดเผ็ดไก่บ้านครับ FC สุดๆอร่อยสุดๆครับ ขอประทานอภัยนะครับกินไม่เรียบร้อย ก็ขอขอบคุณครับ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามเข้ามาคอมเมนต์นะครับ ขอให้ท่านนะครับทุกท่านนะครับจงประสบความสำเร็จนะครับ นั่นก็ไม่มีอะไรครับก็ถ่ายทำคลิป กินข้าวทำกับข้าวนะฮะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ดูคลิปลุงนันไปเรื่อยๆเนาะ อร่อยสุดๆเลยครับผัดเผ็ดไก่บ้านนะครับ ทานด้วยกันนะครับ
เจอแล้ว ถุงเจอแต่ถุงนะ
วันนี้อาจจะมีเสียงเด็กๆเข้าไปรบกวนนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ เนาะ งานก็ ลูกๆหลานๆอยู่บ้านกันครับ สำหรับคลิปนี้ลุงนันก็ถ่ายทำวันอาทิตย์นะครับ แต่ว่าจะลงวันไหนก็ยังไม่รู้นะครับ FC ก็ คอยดูคลิปนี้นะครับนะฮะ อร่อยครับวันนี้แกงเผ็ดไก่บ้านเนาะ จานใหญ่ๆ ผัดเผ็ด หมดแล้วครับข้าว กลับไม่หมดครับ เผ็ด กลับกินไม่หมดแล้วครับกับข้าวหมดแล้วครับ เผ็ดก็เผ็ดอร่อยก็อร่อยเนาะ ต้องรสจัดจ้านครับมันอร่อยครับนะ อิ่มเอาละครับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะครับ กดติดตามกันเยอะๆนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆออกสู่สายตาบรรดา FC สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ